สาวคัด
สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมื้อนี้สาวคัดก็อยู่ที่วัดศรีบุญเฮิงเบืองนองคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ลงมาเซอร์บาทอีเนาะท่านผู้ชมเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็มาติดตามบรรยากาศผู้คนลงมาเซอร์บาทเนาะอยู่ที่วัดศรีบุญเฮิงเบืองนองเนาะเป็นวัดหนึ่งวัดเดียวของบ้านสาวคัดเนาะเดี๋ยวถ้ามาติดตามชมนำกัน
นางพี่มานางพี่
ขายเดินช่อง
นี่เนาะค่ะผู้ชมมื้อนี้สาวคัดก็มาเซอร์บาทกับลานลานสาวเนาะนี่มีแต่คนงามๆเบิกนานดีแห่งมีแต่คนงามเนาะแต่ว่าอย่าอายกล้องนิดนึงหลานสาวคนที่หนึ่งซื้อแก้วเนาะนี่เอายิ้มได้เออ <laughs> หลานสาวสาวคัดอย่าอายหน่อยหนึงนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็นั่งท่าเซอร์บาทเนาะยังมีหอดโมงเซอร์ยังท่าคนลงมานะตอนนี้ก็คนกำลังทยอยลงมา นี่สาวงามนี่หลานสาวสาววินดี้เนาะเจ้าได้ซื้อเนาะเลย
ชื่อปาร์ตี้
ซื้อปาร์ตี้เนาะท่านผู้ชมถัดไปกะหลานสาวซื้อกี้กี้ผู้ไปขุดจีรอนำกันเนาะก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งถามหาเนาะขออัน YouTube ว่าซั่นสาขาก็แจ้งว่าไปแล้ว คนนั้นได้ซื้อแน่เลยนะเอ้ยคนงามเนาะคนสุดท้ายก็งามกว่าหมู่นี่เนาะบรรยากาศคนก็ยังมีหลายเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าคนลงมาก็เริ่มเสิร์ฟบาทนี่เนาะเสิร์ฟบาทสาขาก็เตรียมมาส่ำนี้เลยเนาะอันนี้สิเป็นแก้วน้ำยานั่นนี่นี่ของหลานสาวนะโอ้มีมาโทนำ <laughs> ท่านผู้ชม <laughs> สาขาน่ะก็เคยเห็นเนาะเอามาโทลงมาเสิร์ฟบาทนี่นี่สิเป็นโทดิบนะมีแม่นโทต้มเด้อก็มีขนมเนาะหลานสาวก็เน้นนำเนาะทางนะมีนำมีขนม
เออถ้าได้ยินแล้วก็รถได้เด้อเพิ่นกำลังมาแต่วัดชายแดนเนาะ
กี้ยิ้มแล้วไหม
แต่ว่าหม้อที่ฮอดแล้วเลยโทรหาก็บ่ได้เลยเออจะน่าก็ฮ้อนอดอดเด้ออ่าที่ละวัดไปเบิ่งเด้อว่าโนนบ่ตั้งบ้านหั่นนะเออ ติทันตาสันติเกยังมุนีวลาวะจนังสาธาวเมสุนันตุธัมมัสสะวันนะ อยู่ในวัดศรีเมืองโฮงเมืองนองนี้ก็ข้าเถิดสาธุสาธุ อนุโมทามิ พายันทนังเกวละปริปุนังปริสุทังพมจริยังปะกะเชตนะโอกสะอาลนังกะโลมา
คัด สาวงามพ่อแม่พี่น้อง
อิมินาปุญญากรรมินาอุปัสสยะคุณุตตราจาริโย
ปการจมตาปิตา
อาจารยาตาตาปิยามามังสุริโยจันติมา
ราเสตานังยิสันตาเนยิ
นาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนัสสันตุ
เสนนาโส มาวิทินาสิตวามุ ยมติสัจจกวาตเมตุวาทัง ปิตมานังอติอันตโพตังปัญญาปติ นัตมาปยันโตอิโตปเตสาวิตินันตวะมุนินโต วิสุทธิ
สาวงามพ่อแม่พี่น้อง
เตปกาปิตาตัง กเทนาวิหินาสิตวามุนินโตตันเตสัสสะ โพธิพุทธมังเอเตนะสัจวัตเตนะโหตุเต มังคลัง
ยันโตโพธิญา
นะโมตุสัพพะตาตุกโร
ปยาเว
ราโตกสัตตุปัตถวะอเนกาอันตราย
นี่นะท่านผู้ชมเบิ่งอันมาผิกนี่นะ
เป็นดกอีหลี
เต็มต้นเลย ไปตาเยินหลักเด็ดเอาเซอร์โอแล้วก็เอาเห่าไป
หลักของวัดบาปได้
ตาเยินเด็ดหลักเอาเห่าไปเนาะท่านผู้ชมแต่ก็เอาไม่ได้นะบ้าง
ได้โจ๊กได้จะกิน
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังเริ่มทยอยไปเซอร์บ้านเนาะมาบุญออกพรรษานี่คนมีข่อยไล่เนาะเพราะว่าเขาเจ้าคาเวคางานช่วงนี้บางคนก็ไปหายไปนาไปเกี่ยวข้าว
ไปกลมัน
ก็อันนั้นเนาะคาเวปกติมีคนชิไล่กว่านี้แต่ว่ามื้อนี้นะคนน้อย ตอนนี้ก็กำลังทยอยไปเซอร์บ้านเนาะสาขากับสิพาไปเซอร์บ้านกันเนาะจังหน่อยเนาะได้ไปหาติดตามชมกัน
เนาะนับแต่หัวหน้าตู้หัวหน้าน้อยหัวหน้าคุมเออยังไงหัวไม้หัวมือเมื่อชาวบ้าน
เนาะท่านผู้ชม
ถ้าได้ยินแล้วก็พร้อมกันจะตั้งปฏิบัติเด้อตามคำแจ้งการเราดังกล่าวเนาะ
สาวมาเซอร์บาทนี่งามๆโสดอยู่บ่ โสดอยู่เนาะท่านผู้ชม <laughs> สาวงามเนาะ
เออแต่ว่าโอ้ยไม่ได้ยินเนาะมื้อนี้มันพระว่าเป็นวันผิดเนาะ
อันนี้สาวกี้
ผู้อยู่ว่าวุ่นกุนมันต้น
ลานสาวนี่ก็ลานสาวเนาะโสดเด้อทางนี้ก็
ยกบ่เนาะเวงานเขาเยอะแต่เขามีข้อกันกันเย็นเนาะ
ยังหายมีอ้ออยู่ลานสาวนี่นะสาวก็ยังหายมีอ้อ
เออถือว่ามัดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละความเป็นเห็นหน้ากันมันจะม่วน
นี่พากันถ่ายรูปก่อนเนาะ
ย้อนว่าเป็นหยังจังว่า
พากันไปเซอร์บาท
โอ้ไก่เนาะ
เลิกบ่ เลาะไปหนทาง
ตอนนี้สาวคัดก็กำลังไปเซอร์บาทเนาะนี่ไปกับสาวๆ
แก้วเก็บไปเบี้ยงให้แน่
เออไปเตี้ยง
เห็นไหมมันหลุดน่ะ
นี่ในเลยย่ามันเอ้ย
จับจับจับ
อุ้ยมันก็งามแล้วอีดอก
นี่สิเป็นจุดมาเซอร์บาทเนาะท่านผู้ชมนี่เลยมองเขาเจ้าเซอร์บาทเนาะคนก็เซอร์บาทไปไล่เติบแล้วเนาะก็ทยอยกันกลับเนาะบางคนก็
แดดมาก
ยังเซอร์มีแล้วสาวคัดก็หากสิมาเซอร์กับหลานๆเนาะ
ยอดบุญยอดกุศลกับสื่อจารึกเสียงกับสลัง
นี่ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะเซอร์บาทเนาะท่านผู้ชมผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็
ทราบกำลังศรัทธา
มาเซอร์
มาขับสื่อจารึกเสียง
บาทเนาะคนก็
ทาน
มีหลายไปเลยนะจุดนี้
กับผู้ที่ห้าก็คือ คือว่าใส่บาตรยาน้ำแล้วก็ไปหับเอาเนาะผักด้านเนาะเครื่อง ไทยทานของเพิ่นถือว่าเพิ่นตั้งจิตมาแต่ไกลต่างประเทศพุ่นใด เออก็เดินทางมาสร้างโรงทาน ให้ออกคนญาติโยมสาวน้องเฮาได้อยู่ได้กิน
สาธุทานต่อเนี่ยเด้อเด็กน้อยกินข้าวเปียก
ก็กินแล้วก็อวยพรให้เพิ่นได้เด้อให้เพิ่นหักเพิ่นมีให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้ เออให้ ไว้พอเออมากินมาทานตลอดเนาะให้เป็นหังเป็นมี เออใส่บาตรยาดน้ำแล้วก็ถือว่าไปหับเอาได้เด้อบ่ออกไม่ออกเด้อ อืมถือว่าเพิ่นก็บ่มี ผู้คนท้องห้องท้องเนาะในเช้ามื้อนี้
เสิร์ฟบาทแล้วแล้วก็มาติดข้าวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อ่า มีท่านผู้ชมถามสาวคัดมาว่าเขาเจ้าติดข้าวเสื้อกองหรือติดเกลือเลยนะสาวคัดก็ไปถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาแล้วเนาะ เพิ่นว่าว่า อ่า มาติดข้าวเสื้อกองนี่นะมาติดเธอแบบว่าผู้รักผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อเจ้าอ่า คนที่เซไปแล้วเนาะเพิ่นเขาเจ้ามาหับเอาแล้วก็ติดข้าวแบบว่าขอขอเอาเลยได้เนาะแล้วก็ติดแบบว่าเออมาหับเอาเด้อนั่นนั่นนี่เนาะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเถอะอ่าปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วเนาะก็สิมาเอาเอาข้าวนี้มาติดเชิญข้าวแนวขอก่อนเนาะขอกองก่อน แล้วก็บอกก้าวเนาะเออมาหับเอาเด้อจังสันจังสีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
ฮูเวอร์ฮูเวอร์ปึ๊บกบคือเดินขึ้นนี่ ฮูเวอร์ปึ๊บกบคือเดินขึ้นนี่
คือไม่ได้ยินเสียงเขาให้กล้องกันเลยซะ
อันนี้เป็นตาเนาะเป็นในบ้านเนาะเจ้าบ้านบ้านหนองวิไลน้องเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะท่านผู้ชมวัดบ้านเสาคัดกสิติดแคมเซแบบนี้เลยเนาะ นี่ชาวบ้านก็สิเอาข้าวเอาเทนเอาเลยมาญาตินำอยู่นี่เนาะอยู่ใต้ต้นโพ กี้ แล้วแล้วบ่เซอร์บาทมื้อนี้ ไปเซอร์ต่อบัดนี้
ไปโรงทานเนาะ
อ่าสาวกี้สิพาไปกินข้าวเนาะท่านผู้ชมไปกินข้าวต้มเนาะ เป็นโรงทานของอ่าเสียปูเพิ่นเนาะกับทีมงานเบาตุก มาจากฝั่งไทยเนาะอันเสียปูเพิ่นก็มาเอ็ดโรงทานอยู่ที่วัดศรีบุญเฮืองเมืองนองเนาะ ไปซิมข้าวต้มสิแซ่บหรือบ่ อันนี้สิเป็นโรงทาน ของเสียปูเนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งให้อยู่แนวกิน มีพะเลอกิน
อันนี้น้ำหวาน
ฮะ เอาอะไรน้ำหวานบ่ อ๋ออยู่นี่สิเป็นน้ำหวานเนาะท่านผู้ชม เซาเล่ อุ้ยเซางามมาเสิร์ฟเนาะคือสีแซว <laughs> คนงามเสิร์ฟแสบเลยนะ เซาเล่มีอะไรอยู่หมอมีอะไรเธอกิน
มีแต่น้ำหวานค่ะ
โอ้น้ำหวานเนาะ น้ำหวานผักทองนะคะผู้ชม เรียนคิวเอาอยู่เดี๋ยวนี้
ยัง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 
ทางนี้ก็สิมีแจกขนมเนาะ นี่เนาะน้องกี้ ร้านสาวซื้อกี้คือกันเลยนะสองคนนี่นะ <laughs> ได้ขนมแล้วพอปะ มาทางนี้แน่ขนม
กินมันมีแล้วมันกินมันมีสุกแล้ว
สบายดีไอ้ ไป ไปแจกทำคุณเนาะ ถ้าก็ได้เออ
ไปเถอะบ้านงูที่น้ำข้าว
ไปแจกขนมเพื่อบอลบอลที่เขาเจ้ากินข้าวเนาะท่านผู้ชม สภาพหิวเบอร์เลยได้บอล ก็สิเป็นโซนถึงเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิอยู่นี่นะ สาวคัดก็ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายทางถึงวันนี้นะ พอแล้ว
สาธุขน่อยเสื่อม แม่ออกทองใสวุฒิสวัสดิ์ความโดยครอบครัวแม่ออก สุขสวรรค์วุฒิสวัสดิ์ความโดยครอบครัวประออกคนทัก วุฒิสวัสดิ์ความโดยครอบครัวได้ พร้อมพากันเฮ็ดต้นหนึ่งต้นและพาเข้าหนึ่งผ้า อุทิศ
ผู้สาวแซ่บบ่
แซ่บแซ่บสุด
แซ่บเนาะฝีมือผู้บ่าวไทยเด้เธอกินนี่นะ
เบิ่งพิเศษได้หนึ่งบาท
คุณนะ คือไม่ได้เบอร์พันบาทวะ
มันมาอยู่ในแก๊ส
นี่เนาะตอนเช้าสักพักก็ได้ โคมี่แม่นบ่ ทีมงานอาเสียปูเพิ่นเนาะมาจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็มาเอ็ดโฮงทานอยู่ที่วัดศรีบุญเทิงเมืองนองเนาะสักพักก็เซอร์บาทเซอร์เลยแล้วแล้วก็กินอิ่มแล้วเนาะ ได้ทั้งอิ่มข้าวแล้วก็อิ่มบุญแล้วก็สิพากันกลับบ้านก่อนเนาะบัดนี้ ก็สิพากันย่างเฮาเนาะท่านผู้ชมคลิปนี้สักพักก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสักพักเนาะไว้พอกัน อี พี หน้าเด้อ